สวัสดีครับน้องชายขุนหาญเกียรติเจริญชัยตอนนี้เป็นขุนหาญอะไรค่ายอะไร
ครับ ตอนนี้สิงห์มาวินครับ
ขุนหาญเป็นสิงห์มาวินเลยใช่ไหม
ครับผม
ยังชื่อขุนหาญอยู่ไหม
ขุนหาญเหมือนเดิมครับ
อ๋อเห็นล่าสุดเป็นไงล่าสุด
อืม
เจอพี่สันเสกสรรออกขวัญเมืองเป็นไงบ้าง
ครับก็
เห็นบอกว่าคาใจมากๆเลยเป็นไงรูปเกมวันนั้นมันเล่าให้ฟังหน่อยเป็นไง
ครับ ก็ ผมก็เคารพการตัดสินนะเนาะแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่อะผมก็ดูว่า
ก็มองไม่แพ้
ครับผม
คิดว่าเราได้ลูกไหน
ผมก็ได้เข่าอะไรเยอะครับ
เพราะเราก็ได้ใหญ่เนาะมันก็เห็นชัด
ใช่ครับ
แล้วเขาได้อะไร
ก็ได้ลูกรัดเอวได้ลูกขยันครับ
ก็ไม่ว่ากันนะ
ครับผม
มีโอกาสอยากจะเจออีกทีไหม
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับผม
แต่เวทเราเวทไหนดูเหมือนเราตัวใหญ่มากเลยนะ
ตอนนี้น่าจะเป็น140ได้ครับปล่อยเวทขึ้น
ต่ำสุดใช่ไหม
ครับผม
สูงสุดเท่าไหร่
สูงประมาณ175
อ๋อไม่ปล่อยน้ำหนัก
ปล่อยน้ำหนัก
ประมาณว่าปล่อยขึ้นไปได้ถึงเท่าไหร่
ปล่อยไปได้ถึงประมาณ143 100
43 40 ถึง 43ประมาณนี้โอ้แล้วเจอใครเนี่ยรูปร่างใหญ่แบบเนี้ย
ครับผม
เขาบอกหรือยัง ต่อยศึกไหนเนี่ยสรุป
ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับน่าจะแต่
แล้วแต่เลยทีมงานเลย
แล้วแต่ครับผม
พลังใหม่ก็ได้เกียรติเพชรก็ได้ได้หมด
ครับผม ครับ
อ๋อแต่เวทที่เราชอบก็คือ40ถึง 43
ครับร้อย ครับ139 138 อะไรได้อีกครับ
10 อ๋อเวทนี้มีใครอ่ะกลุ่มพลังใหม่มีใครอ่ะเพชรอุทอง
ครับ
เคยซ้อมด้วยกันไหม
เคยซ้อมด้วยกัน
อ๋อเคยไปซ้อมสอสมหมายพักหนึ่งปะ
ครับผม
อ๋อไปมีใครอ่ะ สกุลชัยเล็ก
ครับ
ก็ซ้อมด้วยกันอีก
ไม่ผมซ้อมอยู่กับยอดทองไทยตอนนั้นนะ ยอดทองไทยพาไปอยู่
อ๋อแล้วมีใครอ่ะแลมโบ้เล็กตอโยธาใช่ไหม <laughs> แล้วแต่เลยใช่ไหม
ได้ ครับแล้วแต่
อ๋
โปรโมเตอร์เลยครับ
อปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้เข้าเป็นจเพศแล้ว
25
ครับผม
เราเคยเป็นแชมป์อะไรนะตอนนั้นอ่ะ
แชมป์ลุมพินี112ครับ
วันนั้นชนะใคร
ชนะวัชรพลพีเค
อ๋อแต่ว่าน้ำหนักก็พรวดมาเยอะเลย
ใช่ครับ
กลับมาภาคนี้เราตั้งเป้าขนาดไหน
ตั้งเป้าไว้ว่าจะเอาแชมป์ประเทศไทยอีกสักเส้นครับ ใจไว้
วันได้ไหมอยากไปต่อยวันไหม
วันก็ถ้ามีโอกาสอยากจะไปเหมือนกันครับ
วันลุมพินีใช่ไหมฮะ
ครับผม
มีโอกาสอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
ฝากแฟนคลับติดตามหน่อยครับน้องชาย
ครับ ไฟหน้าครับผมจะทำให้เต็มที่ครับรอติดตามช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขุนหาญเล็ก
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับไป